มาดูเรื่องแผนการบริหารจัดการน้ำในปี 2568 กันบ้างนะคะ ล่าสุดคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่ากนช.ก็ประเมินนะคะว่าปีนี้เนี่ยจะมี 37 จังหวัดเสี่ยงต่อการเกิดภัยแล้งค่ะ เตรียมปรับแผนงบกลางนะคะแก้ไขปัญหา 2-3 พันล้านบาท พร้อมกับมีการถอดบทเรียนจัดทำแผนรับมือน้ำท่วม ซึ่งปีนี้ก็คาดว่าหน้าฝนนั้นจะมาถึงเร็วค่ะ โดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่ากระทรวงดีนะคะเปิดเผยว่าที่ประชุมกนช.วันนี้เป็นการหารือถึงมาตรการเชิงรุก ในการรับมือกับปัญหาภัยแล้ง และมาตรการรับมือกับช่วงฤดูฝนด้วย ซึ่งการรับมือกับภัยแล้งเนี่ยได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ ก็คือแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกร วางแผนเพาะปลูกข้าวนาปลัง พร้อมส่งเสริมการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เร่งสำรวจพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทาน รวมทั้งเรื่องของการจัดหาเครื่องมือ เช่น เครื่องสูบน้ำ รถบรรทุกน้ำเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชน ซึ่งปีนี้ก็คาดว่าพื้นที่เสี่ยงเกิดภัยแล้งจะมี 37 จังหวัด ส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสานค่ะ โดยในที่ประชุมได้เห็นชอบปรับปรุงแผนเสนองบประมาณในการแก้ไขปัญหา เบื้องต้นก็คาดว่าจะใช้งบประมาณ 2-3 พันล้านบาท
เราเห็นชอบในการปรับปรุงแผนที่จะเสนองบกลาง นะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้ง ยังไม่ได้กำหนดตัวเลขนะครับยังไม่ได้กำหนดตัวเลขแต่อยู่ระหว่างการทำงานกับสำนักงบประมาณอยู่ น่าจะเกิน ครับพันล้านนี่เกิน ผมเข้าใจว่า น่าจะระดับ หลักพันพันล้านเนี่ยน่าจะ 2-3 พันล้านประมาณนี้นะครับ แต่อาจจะ ขอเป็นครั้งๆไปนะครับเนื่องจากว่า จะดูคำนึงถึงความจำเป็นแล้วก็หลักเกณฑ์ของการของบกลางด้วยว่ามัน มีความเดือดร้อนความจำเป็นอย่างไรนะครับ
ส่วนการเตรียมรับมือฤดูฝนที่กำลังใกล้เข้าจะมาถึงแล้วเนี่ยนะคะที่ประชุมได้เห็นชอบร่างมาตรการรับมือฤดูฝนปี 2568 และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนปี 2568 เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรี และเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับแผนไปดำเนินการ โดยเฉพาะการเตือนภัยกับพี่น้องประชาชนให้ทราบอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีมติค่ะเห็นชอบผังน้ำเพิ่มเติมอีก 7 ลุ่มน้ำเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำไปทำแผนในการบริหารจัดการน้ำต่อไป นอกจากนี้นายประเสริฐยังบอกด้วยนะคะว่าในการรับมือภัยแล้งและอุทกภัย ปีนี้ได้ดำเนินมาตรการเชิงรุก แล้วก็มีการถอดบทเรียนเพื่อที่จะปิดจุดอ่อน เสริมจุดแข็ง โดยเฉพาะการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนรับมือ เพื่อบรรเทาความเสียหายของพี่น้องประชาชนค่ะ